มาเลย นี่ จะให้เพื่อนๆดู ที เอ็น ดับเบิลยู คิว สิบเก้า เป็นไม้เซลฟี่ที่อัจฉริยะ เอ ไอ ครับ มีระบบหลายระบบในตัว มีไฟด้วย แอล อี ดี ไม้กันสั่น สามแกนนะครับ สวยหรูมาก หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา มีระบบ เอ ไอ จับความเคลื่อนไหว ไฟสามารถปรับสว่าง ปรับดรอปได้ มีสองสี มีสีขาวกับสี warm warm white สวยมากครับ กางได้ ตั้งได้ ตัวรีโมทถอดได้ เป็นบลูทูธนะครับ มีหลายฟังก์ชัน จะหมุนรอบก็ได้ สามร้อยหกสิบ องศา มีกล้อง เอ ไอ แนวนอน หรือจะแนวตั้ง โอ้ เยี่ยมไปเลย ตัวไม้ยืดได้นะครับ สวยเลย ต่อไปถ่ายเซลฟี่เนี่ย ไม่ต้องพึ่งคนอื่นแล้ว สบาย ตัวเนี้ยมีกล้อง เอ ไอ ตอนนี้ผมปิดก่อน เนี่ยครับ มีกล้อง เอ ไอ ตรวจจับใบหน้า สามารถหมุนได้ตามหน้าตาเราเลย ตามการเคลื่อนไหวเรา ดีมากครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับ ล็อกให้อยู่กับที่ ดันขึ้น นี่ก็จะล็อก สวยนะครับ ผมว่าราคาไม่แพง ปกติอ่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า บาท ตอนนี้ลดราคา บอกเลย รีบสั่งเลยนะ เหลือ แปดร้อยเก้าสิบหก บาทเท่านั้น ถ้าใครอ่ะ กดสั่งส่วนลดได้เพิ่มอีก โอ้โห ไม่ต้องบอกเลย ราคาลดอีก ตอนนี้ก็ลดเยอะแล้ว คุ้มมาก กับราคาเนี้ย ของแบรนด์ ที เอ็น ดับเบิลยู ผลิตภัณฑ์เขาดีทุกตัวนะครับ บอกตรงๆเลย